ก็ ช่างก๊อฟ G-Tech นะครับผม ครับผมกำลังซูซีครับผม
บ๊ายบาย
ซูซีซูซี นะครับอันนี้ก็เป็น Power Amp G-Tech นะครับ
โอเคครับระบบครับ
พี เอ หกพัน วัตต์ พี เอฟ ซี
แบกสองวงไงเนี่ยงานนี้แบกสองวง
อ่าอันนี้ครับเป็น Power Bit เอ บี Bit ใช่ไหมช่าง
เอ บี บี พี ห้าพัน
อ่า พี ห้าพัน นะครับตัวนี้ นี่ไว้ขับเสียงกลางนะครับอันนี้เล่นระบบสามทางนะครับพรุ่งนี้ไปฟังกันครับที่บ่อวิน นะครับ นะครับตู้ที่ใช้นะครับมันก็จะเป็น เทอร์โบ เกมช่างเกมนะครับ